เลือดเพื่อนนายหมดตัวแล้วล่ะ
โอ้โห ดูจากสภาพแล้วปืดเดียวแล้วจะหมดเลย ระวังแถมลูกไปนะน่าจะมีแต่ไขมันนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกฉันดูดแค่อึกเดียวฉันก็ถุยทิ้งแล้ว
ดูดเลือดอย่างนี้เป็นแวมไพร์เธอเป็นผีนี่นะ
โอ้เลือดมนุษย์สดๆอ่ะอร่อยที่สุดเลยรู้ไหมโดยเฉพาะเออเลือดของผู้ชายหล่อๆข้างๆนายน่ะ
ดูนะ
เดี๋ยวฉันจะเก็บเธอไว้เป็นกินเป็นมื้อสุดท้ายกันแล้วกันนะส่วนที่เหลือฉันจะกลับมากินด้วยข้าว
แถมแถมแถม
Xerecada por cima da pica, vai sua puta, na vadia. Dá uma xerecada por cima da pica, vai sua puta, caralho. Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda.
โอเค เสียฟอร์มเราไม่แคร์แต่ถ้าเสียแกเราไม่ยอม ถ้าเกิดใครคิดจะแย่งแกแน่นอนฉันเองคงไม่ยอม ต่อให้คนว่าฉันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้จนเสียฟอร์ม แต่แกอย่าคิดนอกใจให้ฉันผิดหวังก็พอ